ปึ๊บฆ่าดิเอาเฮ้ยฆ่าดิ โอ้ยมาฆ่าไม่ได้เมื่อกี้
เดี๋ยวตบแม่งเลย
ฆ่าดิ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  ตาย เอ้ยน้ำเงินอ่ะตามตูดแดงมาตอนแรกอ่ะผมก็เห็นนะ เอ้ยโบยเก่งจัง ตอนนั้นก็อยู่ช่องป๋าระNo 1เช่นเคยครับผมจะดู วันนี้ครับผมเราก็อยู่กับเกม Super Sus อะไรเป็นสักอย่าง <laughs> พูดผิดอยู่เลย ก็เพื่อผมมันบอกว่า Super Sus อะไรถูกไหมถ้าไม่ถูกก็ขอไปด้วยนะครับผมก็ คลิปที่ผมทำเกี่ยวกับอะไรโจ๊กเกอร์ตัวรอดก็ถือว่าวิวดีครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมนี่ถือว่าผมมีคนเมนต์ว่าผมเก่งก็ขอบคุณครับผมอุ้ยภูมิใจตัวเอง โอเคผมมาแล้ววันนี้ผมจะมาเป็น spy นะครับผมเล่น spy แบบยังไงให้แบบ เนียนๆชนะนะครับผมมาเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นทุกคนดูผมก็ได้ มีบัตร spy อยู่1บัตรนะครับผม เน็ตอาจจะช้าหน่อยนะครับผมนะ มาครับผม เราจะใช้บัตร spy ครับผมนะโจ๊กเกอร์ก็แบบมันเนียนจริงอะโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นบัตร spy เนี่ยอาจจะช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือ ตอนนี้ผมก็มาทำคลิปประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม สุดจัด โอ้โหก็ตื่นเต้นว่ะ ผมได้เปิดเมย์ไหมวะ โอ้ยเปลี่ยนสวยก็คือบอกเลยว่าผมมันเป็นโอ้ยเนี่ยช้าช้า อุ้ยเนี่ยช้า มาครับผมขอตัวแฟงไอ้ขอสปายเพราะผมใช้บัตร สวย
สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
ภารกิจเราจะสำเร็จไหมครับทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับไอ้ชา ผมดูพี่สีฟ้านี้เป็น เพื่อนของผมนะครับผมจะเอาเป็น ขอก๊อปสีส้ม ตอนนี้ผมก๊อปสีส้มแล้วนะครับเดี๋ยวขอดับไฟก่อน ตื่นเต้นวะ ตื่นเต้นใช่ไหม เราก๊อปสีส้มเราต้องไปฆ่าใครวะ ใครก็ได้ที่มันอยู่แถวนี้ แน่ ขอแบบเน้นจะช้าตอนที่ผมกำลังฆ่านะ งั้นไม่ได้อะ ฮึบ ตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้น รู้สึกว่าวิ่งช้าจังวะ สีส้มว่ะ เดี๋ยวผมจะฆ่าแบบ ปึ๊บฆ่าดิเอาเฮ้ยฆ่าดิ โอ้ยมาฆ่าไม่ได้เมื่อกี้ ฆ่าดิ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  ตาย แค่นั้นแหละ ตื่นเต้นว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันเห็นผมเมื่อกี้ ส้มเห็นผมครับทุกคนผมต้องฆ่าส้มมาแหละตอนเนี้ย ผมต้องฆ่าส้มมาแหละ งานไม่ได้ครับทุกคน ตื่นเต้นวะตื่นเต้นวะ โอ้
สีส้มผม
ผมส้ม
เป็นสีผมเป็นผู้คุมนะผม เป็นขยายได้ไงผมกำลังเรียนอยู่แล้วสายผมเลย สีส้มนะสีส้ม
เฮ้ยสีส้ม
แปลงร่างเป็นสีอะไรไม่รู้อะส้มเป็น spy ต้องอ่อน ก็เป็น spy
คือผมเป็น spy แต่มันบอกว่าส้มเป็น แต่ผมส้มมาแปลงร่างให้ผมเหรอ
อะไรนะเขาเรียกว่า
ก็ตื่นเต้น มันต้องเนียนดีสป่าละ เกมนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะผมเพราะว่าไอ้ไม่ค่อยพูดกับคนอื่นนะเพราะว่า เอ้ยส้มเป็นนายเพื่อ ที่เมื่อกี้ส้มยิงผมได้นะ ผมตายเลยนะ ขอเสียงลงก่อนเสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ขึ้นแล้วก็เสียงพูดขึ้นดนตรีลงโอเค มานี่ เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากห้องอะไรวะ ห้องไฟฟ้ากำลังอยู่ห้องถึงห้องพยาบาลอะแต่ไม่รู้ว่าสีอะไรค่ะนะ ตีเนียนไปก่อนละกัน
ดีครับ ทำ quest มา ไม่รู้เรื่อง
มีลูกเรือเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อน
อะไรครับ
เดี๋ยวจะลองโหลดสีส้มกันนะครับ ไม่แต่มีโจ๊กเกอร์
ครั้งแรกนะ อยากให้ทุกคน วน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 ตรงสีขาวได้ไหมอยากชุบอ่ะ
เดี๋ยวนะ เกมนี้มีโจ๊กนี่หว่า
ไม่ได้เป็นครั้งแรก
เฉยเกมนี้มีโจ๊ก
ส้มแปลงร่างส้มไป
โอเคครับ
แย่ตัวใช่ไหมครับ
ส้ม ต่อละโดนหนึ่งเป็นกระโดดวะ ก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่เพราะว่าผม
ไปเลย
ไม่มีคนช่วย ส้ม ทำไมส้มไม่ตกครับส้มมีอะไรจะสารภาพไหมครับส้มอ่ะ ถ้าผมปลอมเปลี่ยนคนอาจจะ
ใช่ส้มด้วยนะครับผมโหวตสีส้มนะครับ
ช่วย คนดีไม่ใช่เหรอ
เป็นควันอ่ะแล้วกลายเป็นสีส้มเลย
ผมเป็นหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นหมอเอ้ยเอาเนี่ยมัน เสียงอะไรไม่รู้
เห็นโฉม
สีส้มไม่โหวตครับสีส้มไม่โหวตเป็นสีเขียว
สีอะไรเฮ้ยสีส้ม อุ้ยฝนตกทุกคน ตอนนี้ผมนั่งเล่นเกมในบ้านทำคลิปด้วยแล้วฝนก็ตกประเด็น ไม่ใช่ตัวแฝง อุ้ย ถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เราทำคลิปอยู่ในบ้านนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เข้าห้องนะครับ ไม่ได้เล่นในห้องครับเพราะว่าผมเดี๋ยวเน็ตมันช้าครับผม เดี๋ยวพยายามเร่งเสียงขึ้นให้ทุกคนนะ ทำเพื่อคนดูอ่ะบอกเลย ตอนนี้สิผมดับไฟแล้วครับ ผมหาตัวฆ่าตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะเอาสีแดงครับตอนนี้ เราเล็งเป้าหมายคือสีแดงครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตามสีแดงครับตอนนี้ ตื่นเต้นว่ะ อุ้ยหายตัว ตาย อุ้ย น้ำเงินครับน้ำเงิน เฮ้ยทุกคน ขอเสียงขึ้นก่อนนะผมไม่ได้ยิน
ครับ
สีน้ำเงินคือ
สีน้ำเงิน
เห็นไหมผมมันเป็น spy ที่นี่ครับผม เอ้าชมพูตรงไหนอ่ะ อย่าโบยเราคงอย่าโบย เอ้ยอย่าโบยดิครับน้ำเงินนะ ก็เมื่อกี้ผมอยู่ห้องวงจรปิดนะผมก็เห็นคุณค่า เอ้ยน้ำเงินอ่ะตามตูดแดงมาตอนแรกอ่ะผมก็เห็นนะ เอ้ยโบยเก่งจังทุกคนโบยสีมือน่ะ เห็นไหมมันแปลกๆอะทุกคนอ่ะแล้วจะมาบอกสีชมพูดูดิ เอ้ยโบยมั่วจัง เราตีเนียนไปก่อน
อะไรครับสีไหนครับอะไรครับจริงจังนะครับไม่จริงโจ้
ไม่ได้โอ้โหจริงจังนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ห้องกล้องวงจรปิด แล้วผมเห็นสีชมพูเดินมา แล้วก็สีแดงตาย
อะไร
อยู่ห้องวงจรปิดแจ้งเลย
อะไร ไอ้จะมาเยอะ
ผม
อยู่ห้อง วงจร มั่ว
อ๋ออะไรอ่ะผม
ก็สีชมพูครับ
ครับผมไม่ครับผมไม่เนียนนะไม่เนียนนะแม่คือเขาฆ่าต่อหน้าต่อตาทุกคนอย่าไม่เชื่อได้ไงเฮ้ย
ตกที่ไหน
แล้วคือ
อยู่
สีน้ำเงินมันโกหกอ่ะจะเชื่อหรือเปล่าอ่ะ เตียนไปก่อน
อันนี้ครับผมบอก
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ผมจะทำทุกคนโหวตออกแล้วผมจะ ไม่ใช่ตัวแฝง เฮ้ยทำไมมันถ้ามันโหวตสีชมพูล่ะเอาผมก็เกมดิถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวต้องหาโอกาสเอาไฟก่อน แล้วเราก็เข้าไปหาพวกเพื่อนเพื่อนแล้วก็เก็บตัวอย่างสี เราต้องเก็บตัวอย่างสี เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมไฟก่อน เพราะว่าเราเป็นคนทำใช่แล้ว เก็บตัวอย่างสี เรียบร้อย ผมเก็บตัวอย่างสีครับตอนนี้ผม เราจะเข้าไปจ้วงจ้วง ผมจ้วงไม่ทัน เพราะว่าเน็ตผมปิงอีกแล้ว คุณดูจะเกลียดผมเพราะเน็ตปิงนี่แหละ ดูทรง
เดี๋ยวตบแม่งเลย
โอ้ยเน็ตจะปิงเถอะขอร้อง ถ้าผมปิดห้องสื่อสารได้น่าจะดีว่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน สีม่วงเหรอข้างๆผมเนี่ย ขอปิดไฟฟ้าก่อน ตัว เอาเน็ตเฮ้ย เอาฆ่าดิ ตาย แค่นั้นแหละ สีเหลือง เหลืองเป็นคนฆ่าครับ เหลืองเป็นคนฆ่าครับ เน็ต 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 ให้มันพอดี ให้มันพอดี ให้มันตึง อยู่กับสีเขียวตัวเนี้ย ผมกลัวสีเขียวมันเป็นใต้หน้าเอ็นหน้าทำนายว่ะ <coughs> อุ้ย นี่แล้วว่ะ เราต้องไปทำภารกิจแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย ชนะครับผม นี่ใครครับผมสุดยอดจริงๆเป็นไงครับผมชนะเฉยเลย เจอ spy ครับไป spy สักหลัง
Oops สายเกินไปแล้วที่จะคิด
สายเกินไปแล้วที่จะคิดตอนเนี้ย อ้าว โอเค เป็นไงเอ้ยเราได้บัตรตัวแฝงนี่เด็กเกมเรามาทำบัตรตัวแฝงดีกว่า เอ้ยบัตร spy เอ้ยบัตร5เลยเหรอเอ้ยสวย โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ผมว่า เล่น spy ทุกคนดูผมนะการที่แบบจะไม่โดนนะครับผมก็คือมันเป็นเทคนิคปกติ ก็คือมันเป็นการโกหกเหมือนคลิปที่ผมบอกไปนั่นแหละครับผมก็ ถ้าทุกคนเล่นบ่อยๆ ก็จะเก่งเองครับผม โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ ถ้าใครสามารถสายอยากเล่นกับผมก็สามารถ add เฟซหรือว่า add รหัสเกมผมมาได้เลยนะครับผมก็ เหนื่อยว่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจเสื้อป๋าระโนหนึ่งก็ตอนนี้ยังเปิดรับตลอดนะครับผมเปิดรับตลอด 24 ชั่วโมงนะผมนะคอยมีแอดมินตอบนะครับผมโอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าผมบาย เน็ตเช้าว่ะ เซ็งเป็ดเลย